สวัสดีครับ วันนี้ Kasem Service จะมา ดี ไอ วาย นะครับผม ดี ไอ วาย วิทยุตัวนี้นะครับผม ที่เคยใช้ถ่านนะครับ ถ่านนะครับถ่านแล้วใช้ไม่นานก็หมดนะครับ เราจะมี ดี ไอ วาย นะครับ ให้มัน ใช้ แบตนะครับจาก power bank ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ ชาร์จนะครับ เพื่อชาร์จ โดยเราจะไม่ได้ซื้อถ่านอีกเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็เปิดตัวนี้ออกมานะครับผม เปิดตัวนี้ออกมา เราจะมาสังเกตดูครับที่ขั้วถ่านตรงนี้ครับ สีสีดำจะเป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็สีแดงจะเป็นขั้วบวกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมถอดออกมานะครับเนี่ย กีแล้วนะครับ แล้วก็แกะตัวนี้ออกมานะครับ power bank เก่าๆนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็วัดไฟดูนะครับ แล้วก็ดูขั้วของตัวนี้นะครับผม จะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ แล้วก็นำไป สีแดงนะครับ บัดกรีใส่ขั้วบวกนะครับ สีดำไปบัดกรีใส่ขั้วลบนะครับ เดี๋ยวผมจะบัดกรีก่อนนะครับ ขออนุญาตครับ บัดกรีแล้วนะครับ บัดกรีเสร็จแล้ว แล้วก็จะนำสายตัวนี้นะครับ สายชาร์จนะครับ มาเสียบดูก่อนนะครับ ว่าไฟมันขึ้นหรือเปล่านะครับผม ดูนะครับ จะเสียบก่อนครับ เสียบยากมาก เสียบยากจริงๆนี่ครับ เสียบแล้วครับ เสียบแล้วแล้วก็ เราก็จะ ลองชาร์จดูก่อนนะครับ ชาร์จดูก่อน เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ชาร์จดูว่าไฟเข้าเลยครับ มันจะมีสถานะแสดงขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ ชาร์จตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ มันจะมีไฟแสดงสถานะขึ้นมาเลยครับผม เราก็ นะครับ ลองเปิดดูซิว่าจะดังไหม ครับ ลองชาร์จดูนะครับ อ่า ดังแล้วครับผม ขึ้นเลย
กันไม่ได้ รักกันไม่ได้
ป รากฏว่าดังนะครับผม
ผู้ใหญ่กีดกัน
นะครับ ดังแล้วครับผม หาขึ้นเลยก่อนครับ
จะ
วนแต่
จ้า
เคยดื่มเครื่องดื่มสว่างอยู่บ่
เสียงดีนะครับผม
เคยจ้า
เอาเป็นเรื่องใดเราเป็นเรื่องใดเว้าสู่ฟังแหน่แม่เฮาแม่บุญเพ็ง
ผ่อน ดัง
มันดีไหมจ้า
เร่งได้
ดีแนวใดเว้าสู่ฟังแหน่แม่โอ้ยอยากรู้จักเด้
เสียงดีครับผม เราจะมาเก็บสายกันนะครับทีนี้
มันเป็นตาตาเป็นต้อเนื้อไหมจ้า
แค่นี้ก็สำเร็จนะครับผม
โอ้แม่บุญเพ็งเป็นต้อ
นี่เราก็จะมาเก็บสายกันนะครับ โดยการสอดสายเข้าไปที่รูข้างฐานตรงนี้นะครับผม ข้างฐานเข้ามานะครับเข้ามาแล้วก็ ก็มาเสียบตรงนี้นะครับผม เสียบ ที่ แจ็คของ power bank นะครับผม โอ้เสียบยากมากครับ นี่ครับ เสียบของแจ็คของ power bank นี่ครับ เสียบเสร็จแล้วครับผม เก็บสายนะครับเราก็จะเก็บสาย นะครับ ประกอบตรงนี้ไว้นะครับ เอาไว้เก็บสาย นี่ครับผม เก็บสายไว้เรียบร้อย เราไปดูที่ข้างหลังครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้ตรงนี้เลยครับผมที่ชาร์จ เมื่อเราเราอยากชาร์จเราก็แค่ดึงออกนะครับผมดึงสายออกมา เสียบที่แบบนี้ครับผม แบบนี้ก็ชาร์จได้แล้วครับผม นี่ครับผม ตัวนี้เราเก็บไว้ตรงนี้เลยครับผม ว่าแบตเตอรี่มันชาร์จไว้เรียบร้อยนะครับมันเต็มแล้วครับผม จนกว่าแบตเตอรี่จะหมดแล้วก็เอาสายตรงนี้ออกมาชาร์จได้เลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ เปิดได้เลยครับผม
อันหกสิบสองนี่น้ำหนักบ่คืออายุก่อ
หมุนได้ครับ
และคือไผเว้าบ่ม่วนแต่ก็มีหัวใจ
ได้เลยครับผม
มีความจริงใจ
สบายครับ
ให้อายล้านเปอร์เซ็นต์
เร่ง ผ่อนได้สบายเลยครับผม
โอ้เด้เธอใจนั้นฮักน้อง
เรียบร้อยครับผมนี่ครับ
ไป
จบการประกอบครับวิทยุทำวิทยุ ให้ไม่ได้ใช้ถ่านนะครับผม เขาใช้แค่ power bank เก่าๆนะครับผม กับวิทยุ ขอจบคลิปลงแค่นี้นะครับผมฝากติดตามผลงานต่อไปในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม